อะไร
หล่อทรงนี้หล่อแล้ว
ทำไม บอกไม่หล่อแล้วบวกเงินเพิ่มอ่ะ
ไม่เลย ไม่อยากมาร้านนี้แล้วอ่ะ
ไม่กับนักบอลเลย
ไม่ชอบว่าลูกทรงนี้สบาย
อะไรนะโดนอะไรนะโย่
ไม่สบายไม่อะไรทั้งนั้น
นักบอลอะไรนะ
สบายหัวเลยอะ
ไม่อะไรนะไม่มาตัดร้านนี้แล้ว
เดี๋ยวน้าตัดมาตัดให้
ไม่สบายไม่อะไรทั้งนั้น
อ๋อ
ไอ้ตัดร้านนี้จะไปตัดร้านไหนล่ะครับ
ร้านนี้มีของเล่นด้วยนะ
เอ๊ะ น้องก็บอกไม่อะไรทั้งนั้นไม่สบาย
อืม เขาบอกไม่มาตัดร้านนี้แล้วด้วย
เหรอ
ใช่ไหมลูกลูกพูดอย่างนี้
มาเปล่ามาตัดร้านนี้เปล่า
ไม่
อ้าวทำไมอ่ะ
วันนั้นยังพูดอยู่แล้วร้านนี้มีของเล่น
แต่อะไร มานานเนี่ย
ตัดทรงนี้แหละ
มันหัวร้อน
หัวร้อน เด็กหัวร้อน
หัวร้อนตัดผมทิ้งเลยนะ
จำทรงตัวเองได้นะเปลี่ยนเป็นทรงใหม่
ทรงนี้ไม่ใช่เหรอลูก
ทรงนี้แหละ
ไม่ใช่
ที่ทรงหล่อทรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ทรงอะไรทรงอะไร
ตรงมันลุก
อีกทรงหนึ่งอ่ะทรงอะไร ไม่ใช่ทรงนี้เหรอ
ไม่ ไม่ใช่ตรง
แล้วก็พ่อหน้าก็ไม่หล่อแล้วนะ
ไม่ใช่ตรงนี้
อ๋อไม่ใช่ทรงนี้ แล้วทรงอะไร
เอาทรงกะลาไหม
ตรงไม่เอาตรงไหนก็ได้
แต่หน้าทรงนี้
ไม่เอา
เปลี่ยนนะ
ไม่เปลี่ยน
บอกลุงเขาเปลี่ยนนะเปลี่ยนยังไง
ไม่อยากมาร้านนี้แล้วอ่ะ
แต่
ร้านอะไรไม่รู้มานานเนี่ย
แล้วลุงก็ตัด
ตัดอะไรก็ไม่รู้พ่อนาดเนี่ย <laughs> ใช่ไหม
ไม่ละลูกทรงนี้ลุงตัดให้ประจำไม่ใช่เหรอลูก
ลุงจำ
ทำไมไม่จำอะไรหรอก
<laughs> ลุงจำได้ว่าลุงตัดทรงนี้นี่ครับ
เอา หล่อจะตาย
เราอยากกินตีหนู
เฮ้ยหล่อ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 
<laughs>
ไม่ลอง
แต่ไม่ดีเดี๋ยวลุงเขาตัดเสร็จนะแล้วมาเดี๋ยว
หัวร้อนแล้วโมโหแล้ว
โมโห เดี๋ยวน้าตัดกับให้ดีตรงนี้กับลุงเขาหล่อ
เอา ซับร่องตรงนี้ไหมลูก
ซับก็ได้เอาเลย
ไม่เอา
นะมันจะเป็นเหมือนเด็กแบบฝรั่งเลยนะแบบ
เอาเลยเอา อ่า เด็กฝรั่งเลยอ่ะ
ไม่เอา
ตรงปิดเทอมเลยเนี่ย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวให้ลุงเขาทำให้
ไม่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 ก็ได้
โอเค
เอาหน่อยก็ได้
เอาว่าสรุปเอาไม่เอา
<laughs> ไม่เอาไม่เอาเอาหน่อยก็ได้
ไม่เอาอะไรก็ได้
เอาหน่อยว่าอร่อยไหม
นิดนึงมันจะ
เอาแบบ
ได้แบบ
เออ
หล่อหน่อย
ไม่เอา
เดี๋ยวลองดู
เหม็นเหรอ
ต้องมาหล่อหน่อย
เดี๋ยวดูดิ
นี่รอยนี้รอยนี้มา
แต่ป้าว่าหล่อนะป้าว่า
เออ
ปากนี่มาเหมือนปิดเทอมอยู่เนี่ย
หน้าอย่างกับดาราเลยอ่ะ
ติดลองๆหน่อยนะ
นะลองดู
ไม่เอา
หล่อดิ
เดี๋ยวลองดูลองเฉย
หล่อแล้ว
ไม่เอา
นิ่งๆนะครับ
นิดนึงนิดนึง
นี่นะเดี๋ยวลุงก็ทำให้เราหล่อแล้ว
เดี๋ยวลุงจะเอาน้องลง YouTube นะลุงทำยูทูบเบอร์อยู่
เออ
อ๋อ
ไม่เปิด
ยูทูบเบอร์อะไรล่ะ
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
พูดตลอด พูด พูดเก่ง
ช่างพูดอะ
ช่างพูด
เหมือนพ่อว่า
อะไรของลุงเนี่ย
นี่ตรงนี้ไงที่ว่าเขาเป็นเรียก
อะไร
ลุงรอ
เซาะร่องหรือเซาะร่อง
ต้องพูด
ไม่รอเลย
พูดไปเลยพี่พูดไปเลยพูดออกมา
ยังนี่
อืม
บอกเอาทรงนี้นะ
ไม่รอ
ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันนะอร่อยไหมเนี่ย
<laughs>
ถ้าอร่อยจะมากินอีกนะถ้าไม่อร่อยจะไม่มาแล้วมาครั้งเดียวพอ
บอกว่าไม่อร่อยแล้วกลับมากินอีกรอบนึง
สวัสดีครับ
ไหนบอกว่าร้านนี้มีของเล่นด้วยไงครับ
วันนี้คิวเต็มเลยครับผมเต็มแล้วครับผม
ไม่เอาเราไม่อยากมาร้านนี้
อ้าวทำไมอ่ะลูกลุง
ครับครับพรุ่งนี้ยังว่างอยู่โทรมาได้ครับ
แต่ผมอะไรไม่รู้เนี่ย
เดี๋ยวลุงน้อยใจเก็บของเล่น
ครับ
อืม
แล้วนะ
ไม่หล่อเลย
ตัดผมอะไร
ตัดผมอะไรให้ไม่รู้ไม่หล่อเลย ไหนดูซิไม่หล่อยังไง ป้าว่าหล่อนะเนี่ยหล่อมากด้วย
เหมือนนักบอลแล้วเลย
อืม
ไม่หล่อเลย
อ๋อ
ใช่หรือเปล่า ดูตัวเองไม่ออกหรอกต้องให้ป้าดูเนี่ย
นี่
เพิ่งตื่นนอน
เดี๋ยวดูกระจกสิลูก
งอ
หล่อเห็นไหม
ไม่เอา
เนี่ย
ไหน
มันน่าร้อนจริงๆไหมเดี๋ยวอ่ะ
อะไรนะ
จริงๆ
บ่นบ่น
<laughs> บนบน
อืมยังหล่อเลย
ไม่รอ
ห่วย
ผมแรงมะนาวเนี่ย
พูดไม่ดีเดี๋ยวพี่เขาตัดแบ่งนะ เดี๋ยวลุงก็ตัดแบ่ง
เดี๋ยวเล่นของเล่น ไหนพ่อมีเวลาเหลือไหม
เดี๋ยวไหมไม่เหลือก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวแป๊บนึงอีกนิดนึงเดี๋ยวเติมคอหน่อย
เพราะเขาต้องไอ้นี่ไงเขาต้องทักคนมันเยอะต้องคนเจาะ
ทัน
ตัดผมเสร็จน้องจะไปไหนต่อครับเนี่ย
ก็กลับบ้านนี่จะไปไหนแล้ว
<laughs>
กลับบ้านค่ะ หัวร้อนเพิ่งตื่นนอน
อะ หัวร้อนแล้วใช่ไหมเนี่ยหัวร้อนแล้ว
เพิ่งตื่นนอนคนนี้
ตลกเลยตอนแรกตัดอยู่ดีๆส่งอะไรเนี่ย
อะไรมันน่าเนี่
ทรงกะลาครอบ
ย
ส่งอะไรเนี่ยน้องบอก
แล้ว
ไม่ใช่ตรงนั้นหมดแล้ว
ไม่ใช่ทรงเล่นบอลละ
อาลุงนึกว่าคุยกับพ่อเรียบร้อยแล้วลุง
<laughs> ยังไม่ตกลงกับพ่อใช่ไหม
ไม่ตกลงกับพ่อเลย
มันบอกพ่อมา
ทรงไอ้นี่ไงลูกเขาเรียกทรงตามใจพ่อ
น้ำเอา
แล้วหลังให้พ่อเอากะลาออกอันหนึ่ง
ฮะ
โอ้โหทรงเดียวกับไอ้
ทำไมหนูไม่รอเลย
ไหนทำหน้าหล่อทำยังไง
ไม่ใช่ เขาเรียกว่ากันหน้าไงกันตรง
ไม่
ทำหน้าหล่อให้ดูหน่อย
ไม่
ลุงมี
บอกว่าไม่หล่อแล้วกลับมาตัดอีกรอบ
เดี๋ยวลุงให้เล่นของเล่นแป๊บหนึ่งเนาะ ก่อนกลับเนาะเล่นของเล่นแป๊บนึง
ไปตัดร้านไหนครับร้านนี้มีของเล่น
อืม
มาอีกไหมร้านนี้ น้องมาร้านนี้อีกไหมครับ
ไม่
เดี๋ยวเดินกลับไป
นะ
ตรงอะไรเนี่ย
ส่งอะไรเนี่ย
ทรงนักบอล
มองพอ
นักบอลเลยเรา
นักบอลมันหล่อไง
อย่างหล่อต้องเหมือนพี่วุฒิไงเหมือนพี่เนี่ยทรงเหมือนพี่วุฒิเลย
เหมือนพี่วันเลยพี่วันมีผมพี่วันมีผมอีกตั้งอ่ะโอ้ยมีเลย
อ๋อ รู้แล้วทำไม
ตรงไหน
ผมข้างหน้าไม่มี
ผมมันไม่ หัวเรียกว่าโกนผมไม่ไหม
เขาเรียกทรงตัด skinhead เปล่า
สั้นเลยไงรอบเนี้ยอยากได้
เล่นอะไรเรา
อ๋อมันไม่มีผมเลยเหรอ
มันไม่มีผม
อ๋อ
เราผมยาวก็ไม่ผมยาวไปเถอะ
อะไรนะ
ผมทรงแบบนี้ก็ให้ผมยาวไปเถอะ
อ๋อ
แต่ถ้าตัดชอบมาร้านนี้นะมันมีของเล่นด้วย
แต่ยังเนี่ย
ลุงเป่าด้วยนะ
เสร็จยังเนี่ย
หัวร้อนหัวร้อน
ลูกค้าพูดมาก
ลูกค้าเยอะ
พูดมากนะลุงคงไม่ตัดให้แล้ว
บายบายกล้องก่อนแล้ว ไปครับยิ้มยิ้มหล่อ
เนี่ย
ไหนยิ้มรอกันยิ้มรอกัน
นี่ยิ้มยิ้มยิ้ม
โอ้ย
โอ้ย
รำคาญ
เออน้ำตา
เรา
รอลูกค้าก่อน รอ
ขอบคุณครับ
โอ้ยรอเนาะ
ลุงเป่าให้
มีเส้นๆด้วย
เดี๋ยวลุงเป่าให้ก่อน เดี๋ยวลุงเป่าก่อนโอ้โห
มาอีกไหมเดี๋ยวถามก่อนมาอีกไหมครับ
ไม่มา
ไม่มา
รอ
จริงเหรอครับ
ไม่มาไม่อยากตัด
เดี๋ยวตัดทรงใหม่ให้รอบหน้า
เดี๋ยวติดใจทรงนี้นะ
ต้องหนูน่ะ
มันมีเส้นๆตรงหัวด้วย
ติดใจทรงนี้